ปู่ลากใครเข้ามา โอ้ 4521มาจากไหน เข้ามาในชานชาลาที่5อ๋อเป็น เหมือนเป็นตู้ อ๋อ บ้านที่ไหนนะทุกคนโรสมองไม่เห็น เนี่ยค่ะเข้ามา จอดในชานชาลาที่5ในโรงจอดก็ เสียงไม่ใช่ย่อย นะคะเป็นบรรยากาศเช้าๆที่หัวลำโพง ประมาณ8โมงหน่อยๆค่ะ เดี๋ยวสัก5นาที แล้วก็คงต้องลงไลฟ์ เพราะว่าเดี๋ยวเข้างาน8โมงครึ่งค่ะเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวให้พี่ๆเพื่อนๆดูบรรยากาศเช้าๆแต่วันนี้หัวลากข้างในไม่รู้ น่าจะมีจอดหลายคันอยู่ แต่ว่าเดินไป ไม่ได้อะค่ะเดินไปแล้วกลับมาไม่ทันงานแน่ๆก็เลยไม่เข้าไป อันนี้ก็มีออกมาอีกขบวนหนึ่งค่ะที่รถบอกว่า 8โมง ครึ่งอะค่ะแต่ว่าอันนี้ออกมา 8โมง25สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณเนวดาสวัสดีค่ะ ตอนนี้รถอยู่ที่หัวลำโพงค่ะ สวัสดีค่ะ Right now I'm seeing BKK train station. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ออน ขอบคุณมากค่ะ อันนี้เมืองไทยเรา8:25ค่ะพี่ออน รถอยู่ตรงสถานีกรุงเทพหัวลำโพงค่ะ น้องอ้ามขอบคุณมาก อ๋อ มีรถเข้ามาจากนครศรีธรรมราชค่ะ รถไม่รู้ว่าเป็นขบวนไหน น้องอ้ำ86หรือเปล่า กรุงเทพค่ะพี่ออน <chuckles> พี่ออนกลับมาเที่ยวบ้านเราค่ะ 86ใช่ไหมคะ โอ้ เดี๋ยวมารอขบวนที่86ด้วยกัน น่าจะเข้ามาเนี่ยค่ะชานชาลาที่7เมื่อกี้เขาบอกว่าชานชาลาที่7ตรงนี้ ใช่